เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ห่างหายไม่ปล่อยซิงเกิลใหม่พักใหญ่สำหรับลูกทุ่งสาวเสียงหวาน ยิ้มสุทธิดา ล่าสุดมีซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ แถมไม่ได้ร้องคนเดียวด้วยว่าแล้วเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพลงซิงเกิลใหม่นะคะ ที่กำลังปล่อยออกมา ชื่อเพลงว่าใจเจ้ากรรมนะคะ เพลงนี้ก็เอาใจสายแบบ แอล จี บี ที หน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อเพลงเนี่ยจะเป็นเพลงคู่นะ ก็จะหวานๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอเล่าอย่างนี้เลยนะคะ ว่าที่มาที่ไปของเพลงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าพี่แต่เมืองเหนือค่ะ เขาอ่ารู้จักกับพี่แบงค์ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังที่เกี่ยวกับพวก แอล จี บี ที เขาคุยกันนะคะ แล้วเขาก็เลยปิ๊งไอเดียว่า เอ้ย ผมมีเพลงอยู่เพลงนึงนะ ผม ผมคิดว่ามันน่าจะมาในทางสาย แอล จี บี ที ได้ เพลงนี้เนี่ยแบบน่าจะเป็นนักร้องในลุคที่แบบว่าเสียงหวานๆ อ่า แล้วก็แบบมีความแบบเศร้าๆอยู่ในนั้นด้วย เพราะมันเป็นเพลงคิดถึงนะคะ เขาก็เลยคิดว่า เออ น่าจะแบบเอา ยิ้มมาร้องดูอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วพอหนูร้องแล้วอะไรแล้วเนี่ย เขาก็แบบ อืม จะเอาใครอีกคนนึงมาดีนะ เพราะว่าเพลงเนี้ยมัน มัน มันต้องเป็นเสียงแบบค่อนข้างที่จะไปโทนเดียวกันนิดนึง เพราะว่าเราอยากได้ความแบบคิดถึงคิดถึงอ้อนๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดถึงใบเฟิร์น ในวงการลูกทุ่งก็ยังไม่ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ที่ ที่เขาจะมาแบบว่าร้องเพลงเดียวกันแล้วร้องด้วยกันสองคน
อืม
ส่วนมากจะเป็นเพลงคู่ก็คือชายหญิงมากกว่า
อืม
แต่หญิงหญิงเนี่ยยังไม่เคยเจอ
มีแต่เขาฟาดฟัน
อ่า มีแต่เขาฟาดฟันกันฟาดใส่กัน แต่ว่าอันนี้คือเรามาทีมเดียวกัน
อืม
เรามาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็เลยมองว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าแบบเซอร์ไพรส์ แล้วก็ความแปลกใหม่ใน ในวงการเพลงลูกทุ่งค่ะ
แล้วตอนเข้าห้องอัดมีเขินไหมแบบเราต้องแบบคิดถึงแบบ แอล จี บี ที แบบร้องใส่กันเงี้ยเออ
<laughs> ก็ ก็คิดถึงค่ะ ก็ ก็ ก็มันคือแต่ แต่ในมุมของ feel feel ของนักร้องอะค่ะ เราก็จะเป็น
อืม
feel คิดถึงที่เป็นคิดถึงแฟนอะไรประมาณนี้ไปเลย
อืม อืม
เพราะว่าหนูมองว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามทุกคนคือก็มีความรักที่เหมือนกันทุกคน เพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน ในเนื้อหาของเพลงนี้จะเป็นการรอคนที่เหมือน เขาอาจจะอยู่ไกล
อืม
อาจจะอยู่ห่างไกลจากเรามาก อยู่ข้ามภพข้ามชาติหรืออะไร อันนี้คือความรู้สึกของเรา
อืม
ที่เราแบบไม่มีวันได้เจอ แต่ความรู้สึกของเราคือเรารอเขา
อืม
จะ จะไม่เชิงว่าเป็นอกหักก็ไม่อกหัก
เออก็ไม่เออใช่
แต่มันเป็นการเหมือนแบบเฝ้ารอและคิดถึง แต่ถ้าใน ในมุมมองของความรู้สึกหนูอะ
อืม
หนูมองว่ามัน มันก็ค่อนข้างที่จะทรมาน เพลงนี้ร้องยากค่ะ
ยากยังไง
ร้องยากเลยเพราะว่าด้วยด้วยความที่ว่าอ่าเมโลดี้เขาจะเป็นเหมือนแบบค่อยๆปีนบางทีก็โหนไปเลยอย่างเงี้ยแบบอยู่ดีๆร้องมาดีๆก็โหนอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ range เสียงหรือว่าความความแข็งแรงของเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะโอ้ใจเจ้ากรรมนะเอ่ยอกเอ่ยยังตอกและย้ำนะใจเจ้ากรรมก็มันรักเธอรักเธอยังคิดถึงแต่เธอโอ้ใจเอ่ยโอ้ใจเราก็เฝ้าครวญหาคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอเนี่ยมันมันจะแบบคือมันจะมีความอ่ะขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันจะมีความแบบว่าหยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงใจเจ้ากรรมเอาไว้ด้วยนะคะก็เพลงนี้ตั้งใจทำตั้งใจร้องมากๆเลยแล้วก็ขอมอบให้กับความรักในในทุกรูปแบบนะคะขอให้คนที่เข้ามาฟังก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยิ้มสุทธิดาแล้วก็ใบเฟิร์นสุทธิยาด้วยนะคะ
ขอเพลงลูกทุ่งหวานๆโดยเฉพาะคนที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความคิดถึง บอกเลยมีอินไปกับซิงเกิลนี้แน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย